สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาร์มสยามไลฟ์นะครับผมทางช่องและก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับทางช่อง YouTube สยามไลท์โชว์นะครับผมวันนี้นะครับเห็นข้างหลังผมไหมข้างหลังนี้คือรถแห่ใจบุญวอเทคนะครับผมก็ไม่บอกก็คงจะรู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานรถแห่ใจบุญวอเทคนะครับผมคันนี้คือคันที่หนึ่ง คันนี้คือคันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้คือคันที่สองนะครับใจบุญวอเทคมีอยู่สองหน่วยนะครับตอนนี้พี่บอยรอรอเราอยู่ข้างในแล้วนะครับพี่บอยก็คือเจ้าของรถนะครับเราจะเข้าไปสอบถามกัน วันนี้แดดร้อนมากจะเข้าไปรีวิวระบบด้วยนะครับว่ารถแห่ใจบุญวอเทคใช้ระบบเสียงอะไรบ้างนะครับถ้าจะติดต่องานติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างนะครับเราเข้าไปหาพี่บอยกันเลยครับ สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับผม
ครับเมื่อนี้สิรบกวนพี่บอยแนะนำระบบเสียงรถแห่ใจบุญทั้งสองหน่วยนะครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเขามาเบิ่งรถแห่ใจบุญวอเทคนะครับ
ครับ
เป็นระบบเสียงวอเทคทั้งคันนะครับผม
ไป ตามพี่บอยไปเลย
เดี๋ยวตามเขามาเลยครับรถคันนี้จะเป็นหน่วยหนึ่งนะครับ จะเป็นรถหกล้อนะครับคันน้อย
ครับผม
ก็จะใช้เสียงกลางนะครับอ่าของวาเทคครับ วี ทู ครับ เป็น ดอกสิบสองนิ้วครับสองดอกแล้วก็เสียงแหลมสองดอกในในโตนะครับ
ครับ
ใส่ทั้งเบิดข้างหน้าใส่ทั้งเบิดหกใบครับ หกใบแล้วก็เสียงเบส จะเป็น อ่า ดอกแม่เหล็กนะครับ ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว ใส่ทั้งเบิดข้างหน้าสิบหกใบนะครับ เป็นของว่าเทคครับผม
ว่ายจังเหนียวอ่ะ
ไว
ว่ายเท่าไหร่
ไวหกครับไวหก
ว่ายหกพี่กัน
ไวหกครับ
ครับ
ครับ
ข้างหลังกันแล้วครับข้างหลังเป็นจังไหนเนี่ย
เดี๋ยวพาเบื้องข้างหลังครับ ตามมาเลยครับผม ข้างหลังสเปคข้างหน้าข้างหลังก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยครับ
อันเนี้ย
ข้างหลังก็จะเสียงกลางก็จะปริมาณคือหกใบเหมือนข้างหน้าครับ ข้างหลังก็จะเป็น แค่สิบสองใบนะครับ เป็นสเปคเดียวกันเลยครับไวหกนิ้วครับแม่เหล็ก ดอกแม่เหล็กครับขั้นนี้ครับจะแตกต่างจากขั้นใหญ่อยู่ครับ ครับผม เดี๋ยวพาเขาเบิง
ข้างในขุมพลังอยู่ทางในนะ
อ่า ขุมพลังนะครับ
หมอหมอเอ่อก้อนสิขึ้นรถเบิ้งอันนี้นะครับแม่นแม่นอันนี้แหละ
เครื่องปั่นครับเดี๋ยวพาเบิงเครื่องปั่นครับ
เครื่องปั่นครับ
เครื่องปั่นนี่ ใส่ของเอ็นโยครับ หกสิบ แอล เอส ครับ กับกำลังกับพอดีครับกับ กำลังไฟกับพอดีครับสำหรับ อ่าขุมพลังพอดีนะครับ
ตัวนี้จะกิโลกอ่ะ
หกสิบกิโล แอล เอสครับ
หกสิบโลพออยู่เนาะ
ครับจะเป็นเครื่อง อี ยู สี่สูบตัวหน่อยครับจะประหยัดน้ำมันครับตัวนี้ครับ
อ๋อเครื่องอีซูซุ
จะรับโหลดได้ประมาณหกสิบ หกสิบแอมป์นะครับต่อเฟสครับหกสิบแอมป์ต่อเฟสก็จะพอดีครับครับสำหรับรถแห่สเปคสเปคนี่นะครับ ใส่เครื่องหน่อยเนี่ยครับเพราะว่ารถมัน มันถูกหนักกว่าใดครับ
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวพาเบิ่งขุมพลังนะครับผม
ครับได้พี่บอยพาไปเบิง power ข้างในกันนะครับ
โอ้ขุมพลัง ข้างนี้แคบไหมครับ แต่ว่ามีพื้นที่หน่อย
อ่ะอันนี้แหละครับอันนี้แหละ
อ่า เอาจากมีก่อนนะครับ มีก็จะเป็น อ่าไมดาครับสามสอง อาร์ ครับ เป็นตัวเก่าครับบ่แม่นตัวไหลครับ
ครับผม
ทีนี้ใส่มาจากใส่มาเกือบเข้าสามปีแล้วครับตัวนี้มากับรถ
บ่เคยมีปัญหาหน่อย
บ่บ่เคยมีปัญหาครับบ่เคยถึงซ่อมถึงหยังครับบ่บ่งอแงครับ แล้วก็จะเป็นระบบคอร์ดครับคอร์ดก็จะใช้ของวาเทคครับสามหนึ่งแปด ไอ ครับผม รุ่นนี้ก็ใส่มาตั้งแต่พร้อมรถเลยครับสามเกือบสามปีแล้วครับผม แล้วก็ขุมพลังก็จะมีเอาไมค์ก็จะเป็น Sennheiser ครับ อี สามร้อยครับ นี่ก็ใส่มาเกือบสองปีสามปีแล้วครับบ่เคยมีปัญหาครับ
ครับ
กับ diffo ครับ
ดิโฟ
diffo ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆแก้ไขครับผม แล้วก็จะมี
อะไรอีกอ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นขุมพลังนะครับ จะใส่ครับเสียงกลางนะครับ จะเป็น power ครับผม
ตัวนี้ป่ะครับตัวนี้ป่ะ
ว่าเทคครับ
จักแผ่นครับ
เก้าดีครับเก้าดีข้างหน้าใส่สองแท่นครับข้างหลังใส่สองแท่นเฉพาะเสียงกลางนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีเสียงแหลมจะใส่สิบคิวครับ
อยู่ทางใน
เสียง เสียงแหลมจะเป็นสิบคิวครับสิบคิวจะครับ
ตัวใดไอ้
นี่ครับสองแผ่นนี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออันนี้ผมถ่ายทะลุกระจกให้เบิ่งแต่ว่าบ่แน่ใจว่าสิเห็นบ่เพราะว่าหม้องนี้เป็นกระจกนะครับ
สิบคิวนี่สองแผ่นครับ แผ่นหนึ่งครับหน้าแผ่นหนึ่งครับหลังครับแต่จะมี channel เหลือก็เอาไว้ครับมอนิเตอร์ครับตัวนี้ก็จะเหลือไปสาม
ครับ
channel ครับมอนิเตอร์สาม channel พอดีครับ แล้วก็จะเป็นเสียงเบสนะครับ เบสหน้าใส่ทั้งเบิร์ดสี่แท่นนะครับ
ตัวนี้ไว้ประจำอยู่นี่เนาะ
ครับ นี่ครับเป็นวาเทค สิบสี่ ดีครับใส่ทั้งเบิร์ด
เฉพาะทางหน้า
ครับข้างหน้าสี่แท่นครับ ตัวนี้ใส่มาพร้อมรถเลยครับชุดนี้สามปีเบิร์ดเลยครับ
อืม
ถามว่ามีปัญหาบ่ก็เล็กๆน้อยๆครับก็อาจไปซ่อมไปเปลี่ยนแหน่ไปเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยนหยังแหน่ก็ส่งมาส่งกลับก็ครับถามว่าปีหนึ่งจะพังหลายบ่ตัวนี้ก็จะประมาณบ่เกินสองสามแผ่นนะครับ ต่อปีหนึ่งครับที่มีปัญหาเนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมใส่แล้วก็
ข้างหลังนะข้างหลังก็คือกันกับอันนี้บ่
ครับข้างหลังก็จะเป็นส่วนฝั่งนี้ครับ
อ๋ออยู่สิอยู่ทางนี้
ใส่สามแผ่นครับ สิบสี่ ดี สามแผ่นครับ
สามแท่น
แม่นครับ ทั้งเบิดนี่ก็จะกินไฟประมาณอยู่หกสิบแอมป์ครับหกสิบห้าสิบหกสิบแอมป์ครับทั้งเบิด
ครับ
กับพอดีเครื่องปั่นพอดี
ยามยามเราขึ้นแห่ขึ้นหยังแบบนี้เราเปิดแอร์อุณหภูมิประมาณเท่าใดครับ
เปิดแอร์นี่บ่ครับ
มันจั่งค่อยสิคุมอยู่แม่นอ้าย
เปิดแอร์นี่สิบแปดครับ
ต่ำสุดเลย
ครับผมแล้วก็
เย็นจัด
แล้วก็เย็นเลยครับแล้วก็ถามว่าคุ้มอยู่ข้างในก็ถือว่าอากาศหนาวร้อนก็อยู่เลยนะครับถือว่าใส่ได้เลยนะครับ
ระบายความร้อน
เพราะว่าตัวนี้ก็จะมี อ่าพัดลมดูดอากาศออก
ครับ
ข้างนอก กับบ่ได้ระระบายหยังออกนะครับใส่แค่ตัวเดียวเลย
เวลา นักร้องใส่นี่ใส่ไมค์สายหรือว่าใส่ไมค์ลอยอ้ายคันนี้
อ่าใส่ไม้สายไอ้ไม้ลอยครับเนี่ยเป็น Sennheiser ตัวนี้ครับ
ไมค์ลอย ส่งสัญญาณได้ไกลปานใดอ้ายเคยลองร้องนำข้างรถบ่ลงย่างบ่
ส่ง ลงได้ไกลนะครับ
ได้ไกลเลยแม่นบ่
ประมาณ ประมาณสามร้อยเมตรก็ได้ครับบ่ขาดครับ
สามร้อยเลยบ่
แม่นครับบ่ขาดไกลเลยครับ ตัวนี้รับได้ไกลเลย Sennheiser ตัวนี้นะครับ
ถ้ามีคนอยากรู้ราคาสิได้หลายปานใดครับตัวนี้ไมค์
ครับ ตัวนี้สิซื้อมาประมาณสองหมื่นแปดครับ
อ๋อหัวใจเนาะซ้ำว่าเป็นอาวุธของนักร้องเลยนะครับมอง
แต่ว่าก็คุ้มนะครับ เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้ก็ใช้ตัวนี้ก็หลายนะครับ ก็
อื
ใช้มาสามปีก็ยังบ่ยังบ่เสียบ่ชำรุดนะครับ
ม โอเค
บ่ได้ส่งซ่อม
ครับ
ข้างบนก็จะมีพวก
เดี๋ยวผมพาให้พี่บอยขึ้นไปเบิ่งทางเทิงนำกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นก่อนได้ครับ ขึ้นมาดูข้างบนรถด้วยกันครับผมยางดีเลยยางโล่งยางโล่งมาครับพี่บอยมามา
ครับ ข้างบนนี่ก็มอนิเตอร์ก็จะเป็นของ พี เอ็ม เอส ครับ อยู่ของปามีเซาครับ
เอ็มเอส
ของบุรีรัมย์ครับ
ครับ จักโตไอใส่พี่เอ็มเอสจักโต
ใส่สามโตครับ แล้วก็จะมีของน้อยอีกสองอัน รถคันนี้ก็จะเปิดระบบเปิดข้างได้ครับ เป็นไฮดรอลิกเปิด
เปิดข้างทางขวา
ได้ข้าง ทางขวาครับทั้งสองคันเลย
ครับท่านนี้เปิดข้างทางขวา
ครับ แล้วก็จะเป็น
เป็นเวทีหน่อย
ครับ
เป็นเวที
กล้องก็เป็นกล้อง ซี เอ็ม ซี ครับ
ของสด
กล้องโซ ซี เอ็ม ซี ครับไม่ก็จะเป็นเป็นชั่วนะครับคันนี้คือกันคันนี้คันหนุนใส่รุ่นเดียวกันนะครับ
ซี เอ็มซี ไม่กองเนี่ยบอกครับ
ชัว พี จี เอ ห้าหก ครับ ชุดนี้ก็อยู่ตกประมาณหมื่นแปดนะครับ ไม่กองไม่ทุกครบชุดเลยครับ
มีไม่แฉไม่ท่อมไม่ท่อมสามตัวป่ะครับ
ครับไม่ท่องสามตัว
ให้แฮทตัวหนึ่ง
ไม่แฮนแล้วก็สเน่ครับ
กระเดื่องเนี่ยมาน้ำกันป่ะครับ
กระเดื่องก็มีครับแต่ว่ากระเดื่องนี่ใส่ดีโฟครับด้วยบริใส่ รถแห่ใส่เป็นดีโฟครับ
อ๋อ ครับ
คันนี้ก็ใส่ตัวนี้ก็ใส่มาโดนแล้วครับบ่มีปัญหาของมหาจักรแท้ชัวร์ครับ
เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งกระเดื่องครับคันนี้ส่วนมากรถแห่กะสิใส่เป็นกระเดื่องคู่นะครับเพราะว่าย่ามโซโล่เล่นหมอลำนี่สิได้ตึ๊บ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 อ่ามันมันได้อารมณ์กว่ากันนะครับได้อารมณ์กว่าเหยียบตัวเดียวใส่ไอ้ปกติเครื่องดนตรีมีอย่างแน่ครับนั่งใสผู้ใดนั่งใสแน่
เครื่องดนตรีก็ก็จะมีมือกลอง
อ่ามือกลองนั่งข้างหลัง
มือมือแซกครับ
มือแซกนั่งข้างมือกลอง
แซก
ครับ
กับคีย์บอร์ดก็จะอยู่ตรงนี้
อยู่ทางหน้าเลย
คีย์บอร์ดแล้วก็กีตาร์เบสจะอยู่คู่กันนี่แหละ
อ๋ออยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้ากลอง
กีตาร์กับเบสเลยครับผมแต่มีมือท่อมก็อยู่แถวนี้แหละครับมือท่อม
แล้วก็นักร้องนั่งอยู่ทางหุ่นป่ะครับนักร้องอยู่ทาง
ครับนักร้องก็สิอยู่พี่ครับนักร้องก็สิยืนร้องอยู่โซนนี้แหละครับ
อ๋อ
นักร้องก็ยืนรออยู่หมู่นี้เลยครับสองคนครับ
นักร้องอิสระถือไม้นะครับไปหม่องใดก็ได้
ครับผมไปเลยทุกที่ครับคันนี้จะเป็นไม่ไม่ลอยนะครับ
ครับเดี๋ยวผมสิพาลงไปทางล่างกันแล้วกันนะครับเพราะว่าทั้งเทิงมันสิอบเนี่ยจังหน่อยไปเดี๋ยวผมลงไปทางล่างน้ำกันครับพี่บอยรถคันนี้ต่ออยู่ไสครับผม
ครับผม อ่าคันนี้ต่อเองครับคันนี้ต่อเองครับ
ต่อเองเฮ็ดเอง
เอา
สีเหรอครับไอ้
เป็นไอกับลุงพ่อเฒ่าคนต่อให้นะครับ สีจะ
อ๋อ
ของทัดบันโปงครับตั้งทัดบันโปงครับ คนเขียนสีให้ครับ
เฮ็ดโดนมาแดคันนี้เฮ็ดสี
เฮ็ดสีประมาณ
มาอย่างทางนี้
สิบห้ามือครับผม เวลาเฮ็ดสี
ไอ้อย่างทางนี้ครับ จักมือไอ้
สิบห้ามือครับ
อ๋อ
สิบห้ามือไม่ได้เฮ็ดบางปีที่บางปีที่แล้วเขาพรรษาที่แล้ว
ไม่มองเลย
ครับผม
รถ มือบ้านล่างมันวะครับมือบ้านล่างรถได้ป่ะเนี่ย
ครับบริล่างมาสองเดือนแล้วครับตอนไอ้ติดโควิดนี่เลย
<laughs> อ่า
ล่าง รถสตาร์ทเครื่องเช็คเครื่องปั่นเช็คเครื่องไฟทุกอย่างครับผมว่าลั่นระบบเช็คไว้เพื่อเตรียมออกงาน นี่แหละโควิดเบิดนี่แหละก่อนเขาพรรษาเขาครับ
<laughs> เดี๋ยวช่วงท้ายของรายการสิให้พี่บอยนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ช่องทางการติดต่อรถแห่นะครับ
ติดต่อกับ Facebook นะครับทีมงานรถแห่ใจบุญซาวศรีสะเกษนะครับอ่าเป็นเพจนะครับผม
เบอร์
แล้วก็เบอร์โทรศูนย์
ครับ
เก้า ห้า หก หก สี่ หก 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 สอง ครับผม
ครับสำหรับคันนี้ก็คือหน่วยหนึ่ง
ครับหน่วยหนึ่งครับผม
ครับ โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ